ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั่วโลกทุกๆท่าน รายการสุดยอดภาษากับมหาปรริญญาได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้เราก็ยังอยู่กันถึงเรื่องราวของคำว่าพุทธมนต์ อันได้แก่คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในคำว่าพุทธมนต์นั้นเราได้ขยายความกันถึงเรื่องราวของพระสูตรสำคัญสำคัญ7พระสูตรหรือ12พระสูตรที่เรียกกันว่า7ตำนานและ12ตำนาน ก็ได้ขยายความกันมาตามลำดับจนกระทั่งวันนี้มาถึงพระสูตรสำคัญอีกพระสูตรหนึ่ง เราเรียกกันว่าอาตานาติยสูตร หรืออาตานาติยปริต ว่าด้วยมนต์เป็นเครื่องป้องกันอับมนุษย์ เนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรเราก็ค่อยศึกษาเรียนรู้กันต่อไป คือในเนื้อหาสาระนี้ท่านพูดถึงเรื่องราวของท้าวมหาราชทั้งสี่ โดยเนื้อความก็บอกว่าเอวเมสุตัง คือถ้าได้ยินว่าข้าพเจ้าได้ฟังได้สดับมาอย่างนี้ว่าถ้าเอวเมสุตังก็นั่นแสดงว่าพระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่ท่านพระอานนทเถระพุทธอุปถากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้จดจำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนำมากล่าวมาบอกไว้ในที่ สังคายนา ของประชุมสงฆ์ เมื่อท่านใช้คำว่าเอวเมสุตังก็คือหมายถึงพระอานนทเถระที่อยู่ในพระสูตรนั้น สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ ท้าวมหาราชทั้งสี่ก็ประกอบไปด้วยใครบ้างก็มีท้าวเวสสุวรรณท้าวทัตตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรุณปัก ในขณะนั้นเนี่ยเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ท้าวมหาราชทั้งสี่ก็มีความประสงค์อยากไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ด้วยหน้าที่ของท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นเป็นประดุจเหมือนเมืองหน้าด่าน ที่จะต้องคอย ป้องกันหรือคอยปะทะกับพวกอสูร อสูรเราคงคอยจำกันได้ว่าอสูรนั้นเคยครองดาวดึงส์มาก่อน หลังจากที่ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ในยุคปัจจุบันนี้ได้สร้างบารมีพระอินทร์มากกว่า ก็ได้ไปยึดครองดาวดึงส์แล้วจับพวกอสูรทั้งหลายที่กำลังเมาเหล้ากันอยู่ตรงนั้นน่ะโยนลงมาก็มาเกิดภพใหม่รองรับอยู่ที่ตีนเขาพระสุเมรุนะที่ตีนเขาพระสุเมรุ แล้วก่อนที่จะขึ้นไปดาวดึงส์ได้เนี่ยจะต้องผ่านชั้นจาตุมมหาราชิกา คำว่าจาตุก็หมายถึงสี่ก็หมายเอาท้าวมหาราชทั้งสี่ท่านนี้ที่มีพระนคร คนละพระนคร อยู่ที่จาตุมมหาราชิกาคือสวรรค์ชั้นที่หนึ่งดังนั้นเวลาอสูรจะยกทัพขึ้นไปเพื่อจะไปเรียกสิทธิ์คืนหรือจะไปทำสงครามกับพระอินทร์เพื่อจะเรียกร้องเอาดาวดึงส์คืนนั้นจะต้องผ่าน เมืองของท้าวมหาราชทั้งสี่นี้ก่อนคือผ่านจาตุมมหาราชิกานี้ก่อนคราวนี้เนี่ยพวกท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นอยากจะไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าก็เกรงว่าในขณะที่พวกตนเองไม่อยู่พากันไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่าอสูรทั้งหลายจะถือโอกาสนั้นยกทัพขึ้นไปโจมตีดาวดึงส์ ก็เลยพากันตั้งการคุ้มครองไว้สี่ทิศคือตั้งกองทัพไว้ทั้งสี่ทิศตั้งการป้องกันไว้สี่ทิศด้วยเสนายักษ์กองใหญ่ ด้วยเสนาคนทันกองใหญ่ ด้วยเสนากุมพันกองใหญ่และด้วยเสนานาคกองใหญ่ นี่ไงคือต่างคนต่างก็ตั้งเอาระดับ ฝีมือที่เด็ดๆทั้งนั้นเลย เพื่อจะมาเป็นตัวแทนในการป้องกันในขณะที่ตนเองไม่อยู่พูดง่ายว่าหัวหน้าไม่อยู่ก็ตั้งผู้ที่มีอำนาจรองจงมาเป็นกองทัพเอาไว้ตั้งแต่กองทัพยักษ์กองทัพ คนทันกองทัพกุมพันกองทัพนาค อย่างนี้เป็นต้น หลังจากนั้นท้าวมหาราชทั้งสี่ก็พากันเดินทางไปยังเมืองที่อยู่ในจาตุมหาราชการนั้นชื่อว่าเมืองอาตานาติยะในเมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองที่มีความพร้อมเป็นเมืองที่เหมาะสม จะเรียกว่าเป็นเมืองปลอดการเมืองอะไรประมาณนั้น ก็พากันไปเพื่อจะไปทำอะไร ไปร่าง คาถาอายสิทธิ์ขึ้นมาคาถาหนึ่ง เพื่อ จะได้นำเอาคาถาอายสิทธิ์นี้หรืออาตานาติยสูตรหรืออาตานาติยปริตนี้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทำไม มีความประสงค์กันอย่างนั้นทำไมจะต้องร่างคาถาอายสิทธิ์ตัวนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเนื้อหาสาระก็ติดตามกันตอนต่อไป เมื่อล่วงราตรีไปมีรัศมีงามยิ่งยังภูเขาคิชกูฏทั้งสิ้นหมายถึงว่าพอร่างเสร็จอะไรเสร็จก็จะเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไปด้วยรัศมีของท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นก็ทำให้ภูเขาคิชกูฏนั้นสว่างไสว แล้วเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง ก็ตรงที่เหมาะสม คราวนี้เวลาที่ท้าวมหาราชทั้งสี่พากันไปเนี่ยก็จะมีบริวารยักษ์บริวารตนเองพากันไปมากมายไอ้ส่วนที่ตั้งกองทัพรักษาเมืองเอาไว้ตรงนั้นก็มีส่วนหนึ่ง เอาแค่ว่าระดับมือพระการไว้ตรงนั้นส่วนที่เหลือก็พาบริวารส่วนหนึ่งพากันเพื่อไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฝ่ายยักษ์เหล่านั้นบางพวกถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งที่สมควรส่วนข้างหนึ่งบางพวกได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นสัมโมทนียกถาอันเป็นที่ระลึกถึงกันผ่านไปแล้วจึงนั่งที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง คือยักษ์ที่ไปเนี่ยด้วยความที่ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยศรัทธายังไม่เข้าใจเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรมากมาย ดังนั้นเนี่ยบางพวกไปก็ ปราศัยบางพวกก็ยืนบางพวกก็นั่ง บางพวกก็ ประนมอัญชลีไปทางนี้พระเจ้าประทับนั่งแล้วก็นั่งที่สมควรส่วนข้างหนึ่งบางพวกประกาศชื่อและโคตรแล้วนั่งที่สมควรส่วนข้างหนึ่งบางพวกยังนิ่งอยู่ในสมที่ควรส่วนข้างหนึ่งเนี่ยก็มีหลากหลายอาการนะบางพวกก็กล่าวบางพวกก็นิ่งบางพวกก็นั่งบางพวกก็พนมมือบางพวกก็บอกรายงานตนเองข้าพเจ้าชื่อนี้โคตรของข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ก็ว่ากันไป คราวนี้เนี่ย เหตุที่พวกยักษ์ทั้งหลายเหล่านั้นดูแล้วกิริยาอาการมันเหมือนไม่ค่อยได้ ศรัทธาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ไม่รู้คุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่าไหร่นัก ถ้าบอกท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวเวสสวรรณมหาราชประทับนั่งที่สมควรสันกหนึ่งได้กราบทูลพระมีพระเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยักษ์ชั้นสูงบางพวกไม่ได้เลื่อมใสต่อพระมีภาคเจ้าก็มี ก็บอกตรงๆเลยว่ายักษ์เนี่ยบางพวกคือเราต้องทำความเข้าใจว่ายักษ์นั้นมีพวกชั้นสูงคือไม่มีเขี้ยว ผิวออกคล้ำๆแต่ว่าหน้าตาก็ดูดีหน่อยนะ แต่ผิวไม่ได้หยาบมากมายนัก ยักษ์ชั้นกลาง ก็ไม่มีเขี้ยวเหมือนกันยกเว้นเวลาโกรธเขี้ยวถึงจะงอกออกมา ถ้ายักษ์ชั้นล่างเนี่ยโอ้เขี้ยวงงออกมาตั้งแต่เกิดเลยอะไรประมาณนี้นะยักษ์แบ่งเป็น3พวกใหญ่ๆประมาณนี้คราวนี้ยักษ์ชั้นสูงบางพวกแม้จะเป็นผู้ปกครองยักษ์ระดับเสนาบดียักษ์ทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ได้ว่าศรัทธาพระพุทธเจ้าไม่ได้ว่าศรัทธาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆตนทุกๆตัว พระท้าวเวสสุวรรณก็เลยกราบทูลพระพุทธเจ้าว่ายักษ์ชั้นสูงบางพวก ก็ไม่ได้เลื่อมใสพระพุทธเจ้า ยักษ์ชั้นสูงบางพวกที่เลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้าก็มีนะพวกยักษ์ชั้นกลางที่ไม่เลื่อมใสก็มีที่เลื่อมใสก็มี ยักษ์ชั้นต่ำที่เลื่อมใสก็มีที่ไม่ได้เลื่อมใสก็มีที่กราบทูลก็เพราะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นท้าวเวสสุวรรณก็บอกว่าเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากปาณาติบาตอ๋อที่เขาบางพวกมันพอใจไม่พอใจหรือว่าเลื่อมใสไม่เลื่อมใสเนี่ย เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นแสดงธรรม ให้คนเนี่ยหรือให้สัตว์โลกหรือให้สรรพสัตว์ทั้งหลายงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากอทินนาทานทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากมุสาวาททรงแสดงธรรมให้เว้นจากการดื่มสุราเมลัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมาพูดง่ายๆว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในศีลห้า เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกยักษ์อ๋อพวกยักษ์บางพวกเนี่ยไม่พอใจไม่ชอบคำสอนแบบนี้ ก็เหมือนเวลามนุษย์เนี่ยเวลาบางทีบางคนเราได้ฟังเสียงเพลงโอ้ยเราไพเราะเพราะพริ้งจังเลยเป็นเพลงไทยแต่เอาเพลงไทยไปเปิดฝรั่งฟังฝรั่งบอกไม่ได้เรื่องเลยอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกัน เวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรม เรื่องของศีลห้าบางพวกก็พึงพอใจบางพวกก็ไม่พึงพอใจ ที่ไม่พึงพอใจเพราะว่ามันขัดกับความรู้สึกของตนเองตนเองนี่ชอบฆ่าอยู่ชอบลักชอบขโมย ชอบผิดศีลผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขาอยู่แต่พอพระพุทธเจ้าบอกว่าห้ามหรือว่าทำอย่างนี้มันบาปมันตกนรกโอ้โหขัดใจไม่พอใจก็เลยไม่เลื่อมใสไม่ศรัทธาแต่พวกที่เขามีศีลห้าอยู่แล้วรู้จักบุญรู้จักกุศลเขาก็ศรัทธาเลื่อมใส นั้นยักษ์ก็แบ่งเป็นสองพวกคือพวกที่ศรัทธากับพวกที่ไม่ศรัทธา คราวนี้ท่านบอกว่าแต่โดยมากพวกยักษ์ไม่ได้งดเว้นจากปาณาติบาตคือไม่ได้มีศีลห้า ไม่ได้งดเว้นจากปาณาติบาตไม่ได้งดเว้น จากอทินนาทานไม่ได้งดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารไม่ได้งดเว้นจากมุสาวาทก็ไม่ได้งดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยน้ำเมาแม้น้ำเมาในภพละเอียดนั้นก็มีนะจะเรียกว่าเหล้าละเอียดเหล้าทิพย์ของเขา กินไปก็เมาเหมือนกันนะพวกกายละเอียด ดังนั้นยักษ์เนี่ยที่ ไม่ถือศีลห้า นะยังผิดศีลห้าอยู่พอพระพุทธเจ้าเทศเรื่องศีลห้าก็เลยขัดใจ ก็เหมือนมนุษย์เรานี่แหละนะเวลาบางพวกกำลังกินเหล้าเมายากันพัดไปเทศเรื่องโทษของการดื่มสุราเมรัยโทษของการ ผิดศีลห้าอย่างโอ้โหมันไม่พอใจ เพราะว่าขัดความรู้สึกของเขา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าบางพวกย่อมเสพเสนาสนะอันเป็นราว ไพรในป่ามีเสียงดังน้อยปราศจากแต่คนผู้เดินเข้าออกควรแต่การทำอันเร้นลับของมนุษย์ควรแก่การหลีกเล้นยักษ์ชั้นสูงพวกมีอยู่ในป่านั้น คราวนี้เนี่ย พอยักษ์พวกนั้นน่ะพระพุทธเจ้าเผยแผ่พระศาสนาไปให้คนรักษาศีลห้าแต่มันไม่ค่อยชอบใจคำสอนพระพุทธเจ้า ลูกศิษย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือพระสงฆ์ หรือว่าฆราวาสญาติโยมที่ต้องการหลีกเล่นไปนั่งปฏิบัติธรรมกันอยู่ในป่าในเขาในถ้ำพวกยักษ์บางพวกที่ไม่เลื่อมใสเนี่ยบางพวกก็มีปรากฏอยู่ในป่าเหล่านั้นเหมือนกัน พอไปอยู่ในป่าอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระเจ้า จงทรงเรียนอาตานาติยะ เพื่อให้ยักษ์พวกที่ไม่เลื่อมใสในคำสอนพระเจ้านี้เลื่อมใสเพื่อคุ้มครองเพื่อรักษาเพื่อไม่เบียดเบียน คราวนี้ ยักษ์เนี่ยได้ร่างเป็นบทพิเศษขึ้นมาหรือเป็นมนต์พิเศษขึ้นมาเรียกว่ามนต์ หรือเป็นอาตานาติยสูตรเนี่ยหรืออาตานาติยปริตนี้ขึ้นมาจะเรียกว่าเป็นคาถาอายสิทธิ์ที่ท้าวมหาราชทั้งสี่พากันร่างขึ้นมาถ้ายักษ์เหล่าใดที่ไม่เลื่อมใส ได้ยินได้ฟังแล้วใจมันจะโอนอ่อนลงมาหรือ จะเป็นการป้องกันเพราะว่าถ้าใครได้ยินเสียงมนต์นี้แล้ว ยังเบียดเบียนผู้มีศีลมีธรรมอยู่ก็จะถูกลงโทษด้วยกำลังของ อานาตาติยสูตรหรือ อาตานาติยสูตรหรือ ด้วยกำลัง ของท้าวมหาราชทั้งสี่ ดังนั้นเนี่ยในพระสูตรนี้นะอาตานาติยสูตรเนี่ยบางแห่งท่านจะใช้ว่าสวดพานยักษ์ไงพานนะก็แปลว่าการสวดแบบภาษาหรือว่าเป็นบทสวดของยักษ์เขา หลังจากนั้นพอกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็บอกว่าเพื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น หรือภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่บริเวณนั้นแล้วยักษ์ที่มันไม่พอใจมันจะทำร้ายเอาถ้าได้ยินได้ฟังเสียงบทสวดนี้แล้วเนี่ยก็จะอยู่สำราญ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับโดยดุษฎีภาพ พระพุทธเจ้าเนี่ยพอได้รับการถวายรายงานหรือข้อเสนอของท้าวเวสสุวรรณ ที่เป็นตัวแทนของมหาราชทั้งสี่นำเสนอมาอย่างนั้นเข้า พระองค์เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็รับโดยดุษฎีภาพ ลำดับนั้นท้าวเวสสุวรรณมหาราชทรงกราบ ทรงทราบการรับของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วได้ทรงกล่าวอาตานาติยรักษ์นี้ในเวลานั้นว่าเขาจะแยกเป็นพระคาถานมัสการพระพุทธเจ้า7พระองค์ก่อนนะ โดยขึ้นต้นว่าวิปัสสิสนมัตถุจักขุมันตัสสะสิริมโตสิกิสปินมัตถุสัพพภูตานุกัมปิโนเวสพุสนมัตถุนหาตกัสสตปัสสิโนนมัตถุกกุสันทัสสะมาลเสนปมัตติโนโกนาคมนัสสนมัตถุพรามนัสสะวุสีมโตกัสสะปัสสนมัตถุวิปมุตตัสสะสัพพทิอังคีรสัสสนมัตถุสักยปุตตัสสะสิริมโตโยอิมังธัมมะมะเทเสสิสัพพทุกขาปโนทนัง แปลเป็นภาษาไทยในความหมายว่าขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุมีพระสิริขอนอบน้อมแด่พระสิขีพุทธเจ้าผู้ทรงอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั่วหน้า ขอนอบน้อมแด่พระเวสสภูพุทธเจ้าผู้ชำระกิเลสมีความเพียร ขอนอบน้อมแด่พระกกุสันทพุทธเจ้าผู้ทรงย่ำยีมารและเสนามาร ขอนอบน้อมแด่พระโกนาคมนะพุทธเจ้าผู้มีบาปอันลอยแล้วอยู่จบพรหมจรรย์ขอนอบน้อมแด่พระกัสสปะพุทธเจ้าผู้พ้นวิเศษแล้วในธรรมทั้งปวง ขอนอบน้อมแด่พระอังคีรสพุทธเจ้าผู้สักยบุตรผู้มีพระสิริพระผู้มีพระเจ้าพระองค์ใดได้ทรงแสดงธรรมนี้อันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งปวง นี่ก็เป็นการกล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้า7พระองค์ที่ผ่านไปจากนั้นพระคาถานี้ก็ได้กล่าวต่อมาถึงการสรรเสริญพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราต่อไปอีกว่า เยจาปินิพุตาโลเกยะถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนาอปิสุนามหันตาวีตสารธาหิตังเทวมนุสสานังยังนมัสสันติโคตมังวิชาจรณสัมปันนังมหันตังวีตสารทังผู้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความขั้นคลามเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายขอ นอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์ใดผู้โคตมโคตทรงเกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความขั้นคราม นี่ก็เป็นการกล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าองค์